สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์เจ้าวันนี้ ที่เราได้เข้ามารอบบ่ายพระองค์เจ้า ขอให้เราได้มี ความพร้อมที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเราพระองค์บิดาเจ้า ขอการจัดเตรียมที่มาจากพระองค์เจ้าผู้ได้เข้ามาก็รับไปได้รับพระพร ผู้ที่ได้อยู่ ไม่ได้เข้ามาก็ได้รับพระพร จากการฟัง YouTube จากการฟังเสียงที่สื่อไปถึงบิดาเจ้า ขอการเล้าโลมจิตใจทุกๆคนให้เรามีกำลังที่จะต่อสู้ต่อไปพระองค์เจ้า ในการงานของพระองค์เจ้ามากล้น ก็ขอกำลังที่มาจากพระองค์เจ้าที่เราจะ ดำเนิน งานของพระองค์ต่อไป ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเราจะนมัสการเพลง
อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับ ขอให้เรา นะที่จะ แสวงหาพระองค์นะครับ ด้วยจิตวิญญาณของ เรานะครับ พระองค์ทรงเป็นผู้เดียวนะครับ ที่สามารถจะช่วยเราได้ในด้านจิตวิญญาณ ขอบคุณพระเจ้านะครับ วันนี้ถ้อยคำมาถึงเราในรอบบ่ายนี้นะครับ ที่ ผมอยากจะแบ่งปันถึงใจของเรา นะครับ หรือความคิดของเราหรือหัวใจของเรานะครับ อยู่ในหนังสือมัทธิวบทที่หกข้อยี่สิบเอ็ดนะครับมัทธิวบทที่หกข้อยี่สิบเอ็ด ที่ได้พูดถึงว่า ทรัพย์สมบัตินะครับเพราะว่าที่ใดมีทรัพย์สมบัติของท่านที่นั่นก็มีใจของท่านด้วยนะฮะ เพราะนั้น เเรานะครับมาเรียนรู้ด้วยกันสามประการสี่ประการนะครับ จากตรงนี้นะฮะว่าทรัพย์สมบัติของเราอยู่ที่ไหนใจก็อยู่ที่นั่น นะครับในหัวข้อนะครับก็คือใจอยู่ที่ไหนตัวก็อยู่ที่นั่นนะทรัพย์สมบัติอยู่ที่ไหนใจอยู่ที่นั่นเมื่อใจอยู่ที่ไหนนะฮะตัวเราก็ตามหัวใจเราไปนะครับหรือตามความคิดของเราไป ประการแรกนะครับใจของเรานะครับหรือของคุณนะอยู่ที่ไหน เพราะนั้นในโลกปัจจุบันเนี่ยเราทุกคนนะครับต่างถูกดึงดูดโดยสิ่งต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองความสำเร็จชื่อเสียงนะครับ ความสัมพันธ์นะครับ ความสัมพันธ์ก็คืออาจจะเป็นแบบ คนรักนะครับสามีภรรยานะครับหรือว่าแฟนนะหรือคนรักนะ หรือแม้แต่ตัวเราเองนะครับก็เป็นเหตุแห่งการที่เราจะถูกดึงดูดจากสิ่งต่างๆแต่พระเยซูคริสต์นะครับไม่ได้เพียงมองแค่พฤติกรรม ภายนอกนะหรือความต้องการของเราทางเนื้อหนัง เฉยๆนะพระองค์ทรงมองลึกกว่านั้นก็คือมองลึกเข้าไปยังในใจของเรานะครับในหัวใจของเราในความคิดของเรานะครับในโซลอะฮะโซลนะร่างกายเราประกอบด้วยสามอย่างนะครับ body คือร่างกาย เอ่อมนุษย์นะมนุษย์ประกอบด้วยสามอย่างคือ body ร่างกายแล้วก็ soul คือจิตใจความคิดนะ แล้วก็ สปิริตนะครับก็คือวิญญาณนะครับ เพราะฉะนั้นพระองค์นะครับจึงตรัสถ้อยคำนี้ออกมาว่าที่ใดมีทรัพย์สมบัตินะที่นั่นก็มี ใจของเราอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะฮะคุณอยากรู้ว่าใจของคุณ อยู่ที่ไหนนะคุณลองดูสิว่าเวลาส่วนใหญ่ของคุณนั้นให้ไปกับสิ่งใดในแต่ละวัน ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าวันนี้คุณอยากจะเช็คนะครับว่าใจของคุณอยู่ที่ไหน คุณก็ต้องดูสิ่งที่คุณทำในแต่ละวันว่า คุณทำอะไรมาก คุณสนใจมาก ความคิดของคุณวนเวียนอยู่กับเรื่องอะไรมากบ่อยที่สุด เพราะนั้น คำถามต่อมาคือคุณพร้อมที่จะเสียสละเพื่อสิ่งใดมากที่สุด นะในวันนี้ เรา นั่นแหละฮะใจเราอยู่ที่ไหนนะครับ ความคิดของเราที่ไหนเราก็จะยอมเสียสละ ยอมจ่ายราคา ยอมคิด วนไปวนมาคิดแล้วคิดเล่าทำแล้วทำเล่านะ นั่นแหละ หัวใจเราอยู่ที่นั่น เราคิดเรื่องอะไรอยู่ครับวันนี้ ประการที่สองนะครับ ทรัพย์สมบัติของคุณคืออะไรนะพระเยซูไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของเงินทองเท่านั้นนะครับ ฟังดีๆนะครับ ทรัพย์สมบัติในที่นี้พระเยซูไม่ได้หมายถึงเงินทองเท่านั้น คำว่าทรัพย์สมบัติในที่นี้หมายถึงสิ่งที่เราถือว่ามันมี ค่า มีค่าหรือมีคุณค่า นะครับสำหรับเรา ซึ่งหมายความว่าทรัพย์สมบัติอันนี้สิ่งที่มีคุณค่าสำหรับเราอันนี้ ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ถูกไหมฮะ บางคนอาจจะเห็นว่าแฟนมีค่า คนรักมีค่าภรรยามีค่า สามีมีค่า หรือเงินมีค่า แต่ส่วนใหญ่ผมก็เชื่อว่าหลายคนเห็นเงินมีค่านะครับ แล้วก็จะติดตามเงินไปนะบางคนเนี่ยนะ เขาถือว่างานคือทรัพย์สมบัติ บางคนถือว่าเป็นเรื่องของเอ่อบางคนทรัพย์สมบัติคือครอบครัวนะต้องรักษาไว้ทรัพย์สมบัติ บางคนทรัพย์สมบัติคือชื่อเสียงนะแต่บางคน พระเจ้าคือขุมทรัพย์ของเขา เราก็หวังว่า พวกเราทุกคนนะครับจะมีพระเจ้าซึ่งเป็นขุมทรัพย์ทั้งหมด ถ้าเราจับใหญ่นะครับ เราจับพระเจ้าได้ พระเจ้าจะครอบคลุมทุกอย่างหมด จบหมดทุกอย่าง แต่ถ้าเราจับผิด เราไปจับเล็ก พระเจ้าก็เล็กทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นพระเยซูไม่ได้ห้ามเรานะครับ ที่เราจะมีสิ่งเหล่านี้หรือเราปรารถนาสิ่งเหล่านี้ แต่พระองค์กำลังเตือนเราว่า อย่าผูกใจของเราไปกับมัน จนใจของเรานั้นห่างจากพระเจ้า ตรงนี้คือหัวใจสำคัญนะครับ ไม่ผิดนะครับที่เราจะ แสวงหาที่เราอยากจะได้ที่เราอยากจะมี แต่ข้อสำคัญในสิ่งที่เราอยากจะมีนั้น จะต้องไม่ให้ใจของเรานั้น ไปผูกกับมัน จนลืมพระเจ้า จนเราห่างจากพระเจ้า แล้วเราก็เสร็จถูกมันลุมกินโต๊ะได้อย่างสบายนะครับ ประการที่สามนะครับ ใจของคุณนะครับนำชีวิตคุณไปทางไหน เพราะนั้นสิ่งที่เรารักที่สุดจะกำหนดทิศทางของชีวิตของคุณ ฟังอีกครั้งนะครับ สิ่งที่คุณรักที่สุดจะกำหนด ทิศทางของชีวิตของคุณ ถ้าคุณถ้าคุณรักที่สุดคือรักพระเจ้า พระเจ้าจะเป็นผู้กำหนดทางชีวิตของคุณ ซึ่งคุณกล้าเถียงไหมฮะว่าชีวิตของคุณนั้นจะไม่ดีขึ้น ชีวิตของคุณจะไม่ดีแบบสุดๆ แต่ถ้าในขณะเดียวกันคุณให้ใจไปกับอย่างอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้า สิ่งนั้นก็จะกำหนดทิศทางให้กับคุณ ดังนั้นถ้าคุณรักเงินทองนะครับ เราก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา ในที่สุดสุดท้ายแม้กระทั่งที่เราจะยอมทำบาปหรือผิดศีลธรรมเราก็จะทำ ไม่ว่าจะผิดแค่ไหนเราก็จะทำ เพราะว่าเราอยากจะได้มันมา ถ้าเรารักชื่อเสียงเราจะทำทุกอย่างเพื่อสร้างภาพมากกว่าสร้างชีวิตจริง จริงไหมครับ เพราะเราต้องการมีชื่อเสียง แต่ถ้าเรารักพระเจ้านะครับ เราจะเต็มใจที่จะสละทุกอย่างเพื่อพระองค์ ฟังดูแล้วมันอาจจะแบบย้อนแย้งกับโลกนี้นะครับ ที่เขาคิดว่าโอ้รักพระเจ้าเสียสละให้กับพระเจ้าตายเพื่อพระเจ้าโอ้เป็นเรื่องที่บ้าเรื่องที่โง่ แต่เรื่องโง่ๆเรื่องบ้าๆอย่างนี้เนี่ยครับจะทำให้ชีวิตของเรานั้นได้พบกับสันติสุขนะที่พระเจ้าจะให้หรือสิ่งที่พระองค์นั้นทรงเตรียมกับเรา ถึงบอกว่าการรับใช้พระเจ้าจงสนุกกับการรับใช้พระเจ้านะครับ แล้วเราก็จะเห็นเลยว่าเราจะสนุกมากขึ้นในชีวิต เพราะฉะนั้นที่ใดก็ตามที่มีทรัพย์สมบัติที่นั่นก็คือมีใจนี่อันนี้เป็นเรื่องจริงอย่างชัดเจนนะครับ และที่ใดมีใจของเราอยู่ชีวิตของเราก็จะมุ่งไปทางนั้น หรือตัวของเราก็ไปอยู่ที่นั่นนะครับ ประการที่สี่ประการสุดท้ายนะครับสำหรับบ่ายวันนี้ การฟื้นฟูนะครับ ให้พระเจ้ากลับมาเป็นอันดับหนึ่งได้ยังไงนะแน่นอนถ้าเกิดว่าวันนี้เราเป็นคนของพระเจ้านะครับ เราฟังมาแล้วในสามข้อเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยเราต้องมีอะไรบ้างที่เราต้องซ่อม มีอะไรบ้างที่เราต้องรับการฟื้นฟู เพราะนั้นเราจะให้ตัวเราเองนั้นเอ่อให้พระเจ้าช่วยเราที่เราจะกลับมาให้พระเจ้าเป็นอันดับหนึ่งได้ยังไง เพราะนั้นพระเยซูไม่ได้บอกเราให้ทิ้งทุกสิ่งทันที แต่พระองค์กำลังเชิญชวนเราให้กลับมาจัดอันดับหรือจัดลำดับความสำคัญใหม่ ให้พระองค์นั้นเป็นทรัพย์สมบัติสูงสุดของเรา ถ้าพระเจ้าเป็นที่หนึ่งนะครับ เราจะมีใจที่มั่นคง แม้โลกจะสั่นคลอน เราจะมีทิศทางในชีวิต เราจะไม่กลัวการสูญเสีย เพราะทรัพย์ที่แท้จริงของเรานั้นอยู่บนสวรรค์ อยู่กับพระเจ้า ใช่ไหมฮะ เพราะนั้นถ้าในตอนนี้ใจเราอยู่บนสวรรค์นะครับ ตัวเราก็อยู่บนสวรรค์นะครับ แล้วถ้าเราคิดว่าสวรรค์คือสมบัติของเรา ใจของเราก็อยู่บนสวรรค์ด้วย อาเมนไหมครับพี่น้องนะผมจะสรุปคำถามทิ้งท้ายเช่นเดิมนะครับ ว่าตอนนี้ทรัพย์สมบัติของคุณคืออะไรนะครับ ใจของคุณอยู่ที่ไหน คุณพร้อมหรือไม่ที่จะมอบหัวใจของคุณให้พระเจ้าครอบครองอีกครั้งนะเพราะฉะนั้นขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณตัดสินใจว่าพระเจ้าจะเป็นทรัพย์สมบัติสูงสุดของคุณ และเมื่อใจของคุณอยู่กับพระองค์ ชีวิตของคุณก็จะเดินอยู่ในทางของพระองค์เสมอ อาเมนไหมครับพี่น้องนะขอบคุณพระเจ้า ให้เราอธิษฐานที่เราจะมอบหัวใจของเรานะครับ ให้พระเจ้า แล้วก็ขอให้พระเจ้านั้นเป็นทรัพย์สมบัตินะฮะสูงสุดของเรา ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพงค์ขอเข้ามาเฉพาะพระพักตร์พระองค์ในวันนี้ ด้วยใจที่ต้องการกลับคืนสู่หัวใจของพระองค์ โอ้พระองค์พระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงตรัสว่าที่ใดมีทรัพย์สมบัติของท่าน ที่นั่นก็มีใจของท่านด้วย ข้าพระองค์ยอมรับว่าบ่อยครั้ง ใจของข้าพระองค์หลงไปกับสิ่งของทางโลก กับชื่อเสียง กับความสำเร็จ กับความกลัว หรือแม้แต่ความอยากของตนเอง พระองค์เจ้าค่ะ แต่ในวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เอ่อ อยากกลับมาขอมอบหัวใจ มอบชีวิต มอบทรัพย์สมบัติทั้งสิ้น คืนไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ โปรดชำระหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลายให้สะอาด ช่วยข้าพระองค์จัดลำดับชีวิตใหม่พระองค์เจ้าค่ะ ให้ ให้พระองค์นั้นเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่สุดอันดับหนึ่งในใจของพวกเราทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเตือนใจข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอ เมื่อใจเริ่มหลงทาง เมื่อ เอ่อ ความโลภความกลัว หรือความต้องการเข้ามาแทนที่พระองค์ ขอให้พระองค์ดำเนินชีวิตด้วยใจที่ผูกพันกับสวรรค์ เอ่อ ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายดำเนินชีวิตด้วยหัวใจที่ผูกพันกับสวรรค์ และให้ชีวิตของข้าพระองค์นั้นสะท้อนถึงพระองค์ในทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ได้ทำ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงรักข้าพระองค์ก่อน และไม่เคยละทิ้งข้าพระองค์เลย ข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ด้วยหัวใจแห่งความสัตย์จริงและความซื่อซื่อ ขอพระองค์ได้โปรดทรงกระทำกิจและเปลี่ยนแปลงข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เชิญเราอธิษฐานด้วยกันครับ